สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวตรังที่กำลังรับชมรับฟังการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทุกท่านนะครับ วันที่ สี่ กรกฎาคมวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับในนามของโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตรัง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ วันนี้นะครับ เวลาเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่โรงงานบริษัทตรังผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนะครับ ได้มีการจัดการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยี่ห้อชิโนฟาร์ม ซึ่งบริษัทตรังผลิตภัณฑ์อาหารทะเล ได้รับการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนนะครับ คิดเป็น สองพันเจ็ดร้อย โดส โดยมีแพทย์หญิงนริศรา งามขจรวิวัฒน์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรัง เป็นผู้อำนวยการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนจะเสร็จสิ้นในเวลาบ่ายนี้นะครับ และจะฉีดเข็มที่สองในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นับเป็นอีกหนึ่งโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้รับจัดสรรวัคซีน และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยมาตรการ Bubble and Seal อย่างมีส่วนร่วมนะครับ วันนี้ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกศบคจังหวัดตรังนะครับ ได้จะได้รายงานแถลงสถานการณ์การติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตรังประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่จำนวน เจ็ด ราย คิดเป็นผู้ป่วยสะสมตามการระบาดระลอกใหม่นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ราย เป็นเพศชาย สี่ ราย เพศหญิง สาม ราย ทั้ง เจ็ด รายเป็นชาวไทย มีการกระจายอยู่ใน สาม คลัสเตอร์ดังต่อไปนี้นะครับ คลัสเตอร์แรกเป็นคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลนาวงจำนวน สอง ราย คลัสเตอร์มัสกัสจากยะลา หนึ่ง ราย และคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลละมอ สี่ รายนะครับ ทำให้อัตราการพบผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยในรอบสัปดาห์ของจังหวัดตรังลดลงจากเมื่อวานนี้ แปดจุดแปด รายต่อวันเป็น แปดจุดสี่ รายต่อวันนะครับ นับเป็นวันที่ สี่ ติดต่อกันที่อัตราการพบผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยในรอบสัปดาห์ลดลงต่ำกว่า สิบ นะครับ เมื่ออัตรานี้ลดลงต่ำกว่า ห้า นะครับ แปลว่าการระบาดของจังหวัดตรังเข้าสู่ระยะสะเก็ดไฟที่ใกล้มอดแล้วนะครับ จะแปลว่าการระบาดของเราใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับ วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ป่วยที่รักษาหายได้รับการอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลเพิ่มเติม ยี่สิบเจ็ด ราย นับเป็นการรักษาหายสะสม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ราย คิดเป็นการรักษาหาย เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ายังคงมีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอีกเพียง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนนี้มีผู้ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย เป็นผู้ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย หนึ่งร้อยสิบหก ราย เป็นผู้ที่มีอาการปานกลาง หก ราย เป็นผู้ที่มีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรง จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูงจำนวน สาม ราย และเป็นผู้ที่มีอาการรุนแรงจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หนึ่ง ราย ในวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ยังคงยืนยันผู้เสียชีวิตสะสมเพียง หนึ่ง ราย ซึ่งเป็นรายที่ตำบลเขาวิเศษนะครับ วันนี้ผู้ป่วยทั้ง เจ็ด รายมีการกระจายอยู่ในอำเภอและตำบลต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ที่อำเภอกันตัง หนึ่ง ราย พบที่ตำบลบางเป้า เป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์มัสกัสจากจังหวัดยะลา ที่อำเภอนายงจำนวน สี่ ราย พบที่ตำบลนายงเหนือ สอง ราย และตำบลละมอ สอง ราย ทั้ง สี่ รายเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลละมอ ที่อำเภอห้วยยอด สอง ราย พบที่ตำบลบางกุ้งทั้ง สอง ราย และเป็นผู้ป่วยคลัสเตอร์ผู้ป่วยในตำบลนาวง สอง รายนะครับ มีรายละเอียดของผู้ป่วยแต่ละรายดังต่อไปนี้ ผู้ป่วยรายที่ หนึ่ง หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด หญิงไทยอายุ สี่สิบสอง ปี อาชีพทำสวน ภูมิลำเนาตำบลละมอ อำเภอนายง ผู้ป่วยรายนี้มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งร้อยหก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ตำบลละมอนะครับ เช่นเดียวกับผู้ป่วย สี่ รายแรกของวันนี้ รายที่สอง หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เด็กชายไทยอายุ ห้า ขวบ อาชีพนักเรียนภูมิลำเนาตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง เช่นเดียวกันครับ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลละมอ หมายเลขสาม หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ชายไทยอายุ สิบเจ็ด ปี อาชีพนักเรียน ภูมิลำเนาตำบลละมอ อำเภอนายง มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลละมอ หมายเลขสี่ หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หญิงไทยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อาชีพรับจ้าง ภูมิลำเนาตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลละมอ ทั้งสี่รายนะครับ เป็นการสัมผัสร่วมบ้าน หมายเลขห้า หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ชายไทยอายุ แปดสิบสี่ ปี อาชีพงานบ้าน ภูมิลำเนาตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอด มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งพันห้าร้อยสาม นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลนาวง หมายเลขหก หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง หญิงไทยอายุ หกสิบหก ปี อาชีพทำสวน ภูมิลำเนาตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอด มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลนาวง หมายเลข เจ็ด หมายเลขสะสม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ชายไทยอายุ สี่สิบเก้า ปี อาชีพเกษตรกร ภูมิลำเนาตำบลบางเป้า อำเภอกันตัง มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นับเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์มัสกัตจากจังหวัดยะลานะครับ พี่น้องประชาชนจะเห็นได้ว่าวันนี้ทั้ง เจ็ด รายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเป็นประวัติสัมผัสร่วมบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ที่เกิดจากการค้นหาในการเรียกว่า contact tracing นะครับ นับถึงวันนี้จังหวัดตรังมีการตรวจสวอปไปแล้วทั้งสิ้น สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ราย พบเป็นผู้ป่วยยืนยัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ อัตรานี้ลดลงจากเมื่อวานนี้ ห้าจุดหนึ่งแปด เป็น ห้าจุดหนึ่งหก ในวันนี้นะครับ ในวันนี้มีการสวอปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย มากที่สุดคือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เจ็ดสิบแปด ราย เป็นการตรวจเฝ้าระวังก่อนการผ่าตัดตามระบบของโรงพยาบาลตรัง สามสิบแปด ราย เป็นการค้นหาเชิงรุกในชุมชน สิบสอง ราย นอกจากนั้นก็เป็นการตรวจผู้ป่วยโรคไข้หวัด และผู้เข้าเกณฑ์การสอบสวนโรคนะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายรอผลการตรวจในวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่มีการตรวจค้างอยู่นะครับ นับถึงวันนี้จังหวัดตรังได้มีการตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย พบเชื้อ หกร้อยสิบเก้า ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อในผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้อย่างที่ผมยืนยันตลอดมานะครับ ว่าตัวเลขต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าทีมสาธารณสุขจังหวัดตรังได้ทำการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้อย่างครบถ้วน ขีดวงการระบาดให้อยู่จำกัดในวงผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมที่ทำงานหรือร่วมบ้านนะครับ เป็นตัวเลขที่ยืนยันว่าไม่มีการแพร่ระบาดเข้าสู่ชุมชนนะครับ ขณะนี้ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ซึ่งอยู่ในสถานกักกันของรัฐที่จังหวัดจัดให้นะครับจำนวน สามร้อยห้า คน โดยอยู่ที่ โรงแรมบัดเจ็ตเรือรัศดานะครับจำนวน สามสิบเอ็ด คน โรงแรมธรรมรินทร์ หกสิบสี่ คน โรงแรมเอ็กโคอิน หกสิบเก้า คน โรงแรมธรรมรินทนา ห้าสิบสอง คน โรงแรมณทับเที่ยง สี่สิบหก คน และโรงแรมวัฒนาปาร์ค แปดสิบเก้า คนนะครับ ขณะนี้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะต้อง รับการกักตัวเอาไว้ สิบสี่ วัน และมีการสวอปอย่างน้อย สอง ครั้งนะครับ ผู้ที่สวอปพบเป็นผู้ป่วยยืนยันจะรับเข้าไว้รักษาในโรงพยาบาลสนามของรัฐต่อไปนะครับ วันนี้ผู้ป่วยที่มีทั้งหมดอยู่ในระบบการรักษาของจังหวัดตรังนะครับ มีกระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ ดังนี้นะครับ โดยผู้ป่วยอยู่ในหอผู้ป่วยแยกโรคที่โรงพยาบาลตรังนะครับจำนวน สิบสอง คนนะครับ และอยู่ในห้องแยกโรคเฉพาะอีก หก คน รวมแล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลตรังทั้งสิ้น สิบแปด คนนะครับ ผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม สิบเก้า แห่งที่สาม คืออาคารจอดรถโรงพยาบาลตรัง สิบ ชั้นนะครับ สิบเก้า คน และอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม สี่ ที่อาคารราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำนวน ห้าสิบสี่ คนนะครับ นอกจากนั้นที่เหลืออีก สามสิบ กว่ารายอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ พี่น้องประชาชนจะเห็นว่าจากตัวเลขดังกล่าวเป็นสิ่งบ่งชี้ว่า การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดตรังดีขึ้นนะครับ มันขอให้พี่น้องประชาชนยังให้ความร่วมมือกับมาตรการของจังหวัดต่อไปเป็นระยะเวลาอีก ยี่สิบแปด วันนะครับ คือมาตรการการควบคุมการเดินทาง ถ้าพี่น้องประชาชนไม่มีความจำเป็นไปในจังหวัดที่มีการระบาดนะครับ คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐมนะครับ รวมถึง สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือสงขลา นราธิวาส ยะลา และปัตตานีนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้า และสายพันธุ์เบต้าตามลำดับนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนไตร่ตรองให้รอบคอบ ชะลอหรืองดการเดินทางหากไม่จำเป็นนะครับ นอกจากนี้มาตรการทางสังคม เช่นการปิดแหล่งเสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะ บ่อนการพนันนะครับ รวมทั้งสนามชนโค สนามชนไก่ สนามกัดปลานะครับ ก็ยังคงต้องงดอยู่ และการมาตรการการจำกัดงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานเลี้ยงอุปชาบรรพบรรพชาอุปสมบทนะครับ หรืองานเลี้ยงในงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมืออย่างเช่นที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่า สอง เดือนนะครับ นอกจากนี้นะครับ พี่น้องประชาชนยังคงต้องพูดคุยกันสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาจังหวัดตรัง ถ้าท่านรู้จักนะครับ เป็นญาติหรือเป็นเพื่อนที่จะเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง ขอให้ชะลอการเดินทางในระยะนี้นะครับ เพราะเรามีตัวอย่างเมื่อวันก่อนนะครับ ผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูง มีโอกาสที่จะรับเชื้อจากการแพร่ระบาดในชุมชนเข้ามาสู่จังหวัดตรังได้นะครับ ถึงเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ ขณะนี้จังหวัดตรังฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้น สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า โดสนะครับ คิดเป็นเป้าหมาย แปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นับถึงเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ ซึ่งวันนี้มีเพียงการฉีดวัคซีนในโรงงานตรังผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไม่มีการฉีดวัคซีน วันอังคารจะมีการรับวัคซีน แอสตราเซเนกา จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อย โดส จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อได้พิจารณาจัดสรรวัคซีนตามรายชื่อการลงทะเบียนในระบบหมอพร้อม เป็นพี่น้องประชาชนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี หรือมี เจ็ด โรคเรื้อรังนะครับ จะเริ่มการฉีดวัคซีนในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามเว็บไซต์ของสถานพยาบาล ซึ่งท่านได้ลงทะเบียนไว้ รวมทั้งเว็บไซต์ของสำนักงานจังหวัดตรังคือ โควิด ที อาร์ ดอท ตรัง ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ คาดว่าจะได้อัปโหลดชื่อของพี่น้องประชาชนซึ่งมีคิวการรับวัคซีนภายในวันนี้นะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการรายงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับ ว่าขณะนี้รายชื่อทั้งหมดได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอัปโหลดขึ้นสู่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ขอให้พี่น้องประชาชน ซึ่งเคยได้ลงทะเบียนไว้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังได้ตรวจสอบรายชื่อนะครับ โดยเบื้องต้นจะมีการอัปโหลดรายชื่อ ซึ่งเป็น พี่น้องประชาชนตัวจริงที่ได้รับวัคซีนชิโนฟาร์มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังจำนวน สี่หมื่น คน และประกาศเพิ่มเติมนะครับเป็นรายชื่อสำรองอีก สี่พัน คนนะครับสำหรับรายชื่อที่เหลือประมาณหมื่นคนเศษนะครับอันนี้จะได้ส่งให้คณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณาจัดสรรวัคซีนในส่วนของวัคซีนหลักจากรัฐบาลต่อไปนะครับเช่นเดียวกันเทศบาลนครตรังจะได้เปิดให้มีการลงทะเบียนพี่น้องประชาชนซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลนครตรังรวมทั้งผู้ที่ประกอบธุรกิจหรือว่าร้านอาหารในเขตเทศบาลนครตรังนะครับโดยจำเป็นต้องมีผู้รับรองว่าท่านประกอบธุรกิจหรือร้านอาหารอยู่ในเขตเทศบาลนครตรังนะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มซึ่งจะได้รับจัดสรรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับมีการเปิดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์รวมทั้งแฟนเพจของเทศบาลนครตรังตั้งแต่วันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกานะครับมีเวลาในการลงทะเบียน สาม วันจนถึงวันพุธนะครับขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครตรังได้ลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนนะครับอันนี้คือความคืบหน้าของวัคซีนทั้งวัคซีนหลักคือวัคซีนชิโนแวควัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนตัวเลือกจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คือวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับสำหรับวัคซีนทางเลือกซึ่งได้รับจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับคือวัคซีนโมเดอร์นาขณะนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดต่อสถานพยาบาลเอกชนในจังหวัดตรังได้นะครับเพื่อลงทะเบียนซึ่งขณะนี้คาดว่าวัคซีนจะเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับอย่างเร็วคือไตรมาสที่สี่แปลว่าเดือนพฤศจิกาหรือธันวานะครับหรืออย่างช้าคือไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือเดือนมกราปีหน้านะครับพี่น้องประชาชนที่สนใจจะลงทะเบียนกับสถานพยาบาลเอกชนก็ขอให้ได้ไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาล ที อาร์ พี เอช หรือโรงพยาบาลวัฒนแพทย์นะครับก่อนที่จะสรุปประเด็นการแถลงข่าวนะครับผมจะได้เปิดโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามคำถามแทนพี่น้องประชาชนซึ่งกำลังรับชมอยู่ทางช่องทางต่างๆนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ จากสวทตรังนะคะ เป็นคำถามจากทางบ้านค่ะ วันก่อนที่มีการอ่าเรียกผู้ที่ลงทะเบียนฉีดจองฉีดวัคซีนหมอพร้อมไว้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมคะ ของวันที่ สิบสี่ นี้อ่าฉีดไปหมดแล้วหรือยังคะคุณหมอ
ครับขณะนี้การฉีดวัคซีนถึงเพียงวันที่ สิบเอ็ด นะครับถึงเพียงวันที่ สิบเอ็ด มีส่วนของโรงพยาบาลตรังซึ่งฉีดที่ห้างโรบินสันมีการเรียกเพิ่มเติมในคิววันที่ สิบเอ็ด ส่วนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนมาฉีดกันน้อยเพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปก็จะเป็นคิวของวันที่ สิบเอ็ด ที่เหลือวันที่ สิบสอง ทั้งหมดเนื่องจากวันที่ สิบสาม เป็นวันอาทิตย์นะครับ สิบสาม มิถุนาก็จะเป็นคิววันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับและจะเป็นคิววันที่ สิบเจ็ด อีก สามร้อยสามสิบ คิวครับ
อันนี้นี่จะได้ฉีดประมาณวันไหนคะ
ประมาณวันพุธครับแต่เพราะวัคซีนจะมาถึงอย่างช้าก็คือวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้มีการกระจายวัคซีนไปหลายโรงพยาบาลก็น่าจะเริ่มฉีดวันพุธได้นะครับขอให้ท่านติดตามเว็บไซต์ของโรงพยาบาลว่าแต่ละโรงพยาบาลจะประกาศวันฉีดวัคซีนวันไหนนะครับ
ได้ติดตามข่าวเรื่องของวัคซีนชิโนฟาร์มนะคะ ที่ว่าเพิ่งเข้ามาไทยวันนี้เมื่อตอนสักสิบโมงกว่าๆที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของจังหวัดตรังเนี่ยจะได้รับวัคซีนประมาณวันไหนคะในล็อตของอบจค่ะ
ครับในรอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นการปิดรับเอกสารวันสุดท้ายนะครับ จากการประสานงานกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พบว่ามีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่ง ยังไม่ได้ส่งแผนการฉีดวัคซีน อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่าการรับวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะไม่ได้รับทั้ง สี่หมื่น โดสพร้อมกันนะครับ จะรับเป็นกลุ่ม เพราะฉะนั้นการจัดสรรกลุ่มก็แปลว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศที่ลงชื่อขอรับการจัดสรรเอาไว้จะได้กลุ่มเหมือนกันทั้งหมด เช่นครูก็จะได้ครูทั้งหมด หรือว่าร้านอาหารก็ได้ร้านอาหารทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้จะมีการปิดรับเอกสารพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์เวลา สี่โมงตรง เพราะฉะนั้นวันที่ หก คือวันอังคารจะมีการพิจารณาจัดสรรนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานคาดว่าเวลาเย็นวันอังคารจะได้รับยอดการจัดสรรวัคซีนนะครับ เมื่อได้รับยอดการจัดสรรวัคซีนแล้วนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้ลงนามในสัญญา และมีการโอนเงินที่ได้รับอนุมัติจากสภาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าส่วนนี้จะใช้เวลาประมาณ สาม วันเป็นอย่างช้านะครับ วัคซีนน่าจะเดินทางถึงจังหวัดตรังในสุดสัปดาห์ที่จะถึง และจะเริ่มฉีดได้ในสัปดาห์หน้านะครับ
การลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมนี่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกเมื่อไหร่คะ
ครับ ขณะนี้พี่น้องประชาชนสามารถลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมได้นะครับ ในกลุ่มที่เป็นอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ แต่เนื่องจากยังไม่มีสล็อตฉีดนะครับ ท่านสามารถลงชื่อเบอร์ติดต่อเอาไว้ได้นะครับ เมื่อระบบเปิดสล็อตฉีดแล้วจะนำคิวของท่านเรียงตามลำดับที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้นะครับ จัดคิวฉีดวัคซีนและตอบกลับทางแอปต่อไปนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้มีอายุเกิน หกสิบ ปี หรือเจ็บโรคเรื้อรังนะครับ ก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคิวหมอพร้อมเนี่ย ขณะนี้ระบบยังไม่สามารถแก้ไขวันนัดได้นะครับ เดิมที่กระทรวงสาธารณสุขวางแผนเอาไว้ว่าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาจะสามารถเปิดให้แก้ไขวันนัดและแจ้งกลับผ่านทางแอปได้ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านรออีกระยะเวลาหนึ่ง เมื่อมีการแก้ไขผ่านแอปแล้วจะได้แจ้งให้ท่านทราบต่อไปว่าวันนัดที่เป็นปัจจุบันได้มีการแก้ไขและเตือนท่านผ่านทางแอปนะครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะคุณหมอคะตกลงมีการปิดแคมป์คนงานที่สนามบินตรังจริงไหมคะ
ขณะนี้ยังไม่มีรายงานการปิดแคมป์คนงานนะครับ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปตรวจเยี่ยม แล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด รวมทั้งแรงงานจังหวัดนะครับ ไปตรวจเยี่ยมเพื่อที่จะทำ เอ็ม โอ ยู การทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเพื่อจะดูว่าสามารถ Bubble and Seal ได้ไหม ซึ่งได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ไปเมื่อวันพฤหัสนะครับ มันจะมีโรงงานอุตสาหกรรมรวมทั้งแคมป์คนงานขนาดใหญ่อีกหลายแห่ง จะมีการซักซ้อมความเข้าใจในวันอังคารนี้นะครับ ก่อนที่จะลงนามในบันทึกข้อตกลงกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ขณะนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการปิดแคมป์คนงาน ยังไม่มีรายงานการติดเชื้อในแคมป์คนงานที่จังหวัดตรังครับ
แล้วคืบหน้าของครอบครัวที่มาจากกรุงเทพเมื่อวานนะคะสายพันธุ์อินเดียค่ะ
ครับ
อืมภรรยาก็ติดด้วยไหมคะ
ครับภรรยาติดแต่ว่ารายงานของภรรยาที่ส่งไปตรวจสายพันธุ์เนี่ยยังไม่ออกนะครับยังออกแต่เพียงของสามีนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยหมายเลข หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้ยืนยันว่าพบตำแหน่งการกลายพันธุ์เข้ากันได้กับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าอย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับผู้ป่วยรายนี้หายและออกจากโรงพยาบาลสนามแล้วเพราะเหตุการณ์ที่เราได้รับรู้ว่าเป็นเชื้อสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด วันเอ่อ สิบสี่ วันที่แล้วนะครับเช่นเดียวกันภรรยาเขาก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลสนามและลูกทั้งสองคนอยู่ใน แอล คิว ซึ่งจะได้รับการสวอปครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าผลเป็นลบก็จะปล่อยตัวออกจาก แอล คิว แต่ถ้าผลเป็นบวกก็จะรับเข้าโรงพยาบาลสนามต่อไปนะครับ
เอ่อมีข้อหนึ่งที่เขาอยากรู้ <laughs> อ่ายาถ่ายพยาธิในสัตว์ใหญ่อะค่ะ
ครับ
ใช้ได้ผลกับโควิดจริงไหมคะ
ครับมีรายงานนะครับอย่างที่ผมเคยแถลงข่าวไปเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับยาไอเวอร์เมกตินซึ่งเป็นยาที่ใช้ถ่ายพยาธิขณะนี้ก็มีใช้ทั้งในสัตว์และในคนนะครับก็เป็นยาที่ใช้ในคนด้วยนะครับขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าไอเวอร์เมกตินเป็นยาที่ใช้ในมนุษย์ได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมีที่ใช้ในมนุษย์น้อยนะครับก็จะใช้ในสัตว์เป็นส่วนใหญ่พันยาที่ใช้ในมนุษย์ก็สามารถที่จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ซึ่งในขณะนี้หลายประเทศนะครับได้บรรจุเอายาไอเวอร์เมกตินเข้าอยู่ใน guideline การรักษานะครับแต่กำลังมีการศึกษาวิจัยขนาดใหญ่ในประเทศอังกฤษโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับวันหลังจากที่งานวิจัยอันนี้ออกมาแล้วนะครับประเทศไทยก็คงจะมีแนวโน้มที่จะได้พิจารณาให้ยาไอเวอร์เมกตินเข้าอยู่ในสูตรการรักษาต่อไปนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่ายาไอเวอร์เมกตินจากการวิจัยเบื้องต้นเพราะว่าสามารถลดปริมาณของเชื้อทำให้มีโอกาสลดการแพร่เชื้อได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าโอกาสต่อไปถ้าเราได้รับยาไอเวอร์เมกตินในระยะเวลาอันสั้นก็ลดโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้แปลว่าท่านมีอาการปุ๊บกินก็จะรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้น้อยและนอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสลดอัตราตายได้ด้วยนะครับซึ่งต้องรองานวิจัยซึ่งเป็นงานวิจัยขนาดใหญ่ต่อไปนะครับอันนี้ที่รายงานเป็นผลเพียงเบื้องต้นครับ
มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อ่า มี อ่า เขาถามว่าจะต้องไปหาหมอที่หาดใหญ่ มีใบนัดเรียบร้อยนะคะ พอเราไปหาหมอแล้วกลับมาที่ตรังปุ๊บเนี่ย เราจะต้องกักตัวด้วยไหมคะ
ครับการเดินทางไปจังหวัดเสี่ยงสูงทั้งสิบจังหวัดต้องกักตัวตามมาตรการ สิบสี่ วันนะครับอันนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตามมาตรการนะครับ
หมดคำถามค่ะ
ครับถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับผมสรุปประเด็นการแถลงข่าวดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือจังหวัดตรังมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รายใหม่ลดลงตามลำดับนะครับตัวเลขเหล่านี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูตัวเลขเฉลี่ยในรอบเจ็ดวันนะครับซึ่งจะเป็นสิ่งบ่งชี้ชัดเจนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามต่ำกว่าห้ารายก็แปลว่าการติดเชื้อเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามขอให้พี่น้องประชาชนยังคงยกการ์ดสูงดังที่ท่านปฏิบัติมากว่าสองเดือนนะครับข้อแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลารวมทั้งเวลาอยู่ในบ้านนะครับตัวเลขที่มากที่สุดในขณะนี้คือการเจอในผู้สัมผัสร่วมบ้านนับเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงผมยังย้ำการ ที่พี่น้องประชาชนจะต้องแยกกันรับประทานอาหารนะครับ รวมทั้งการแยกตัวที่ที่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อไปนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงสูงอย่างที่ท่านถามเมื่อตะกี้นี้นะครับ ยังคงต้องรักษามาตรการการกักตัวนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด การแพร่กระจายของเชื้อจากพื้นที่เสี่ยงสูง ลำดับสุดท้ายนะครับคือเรื่องของวัคซีน ขอให้ท่านที่ได้มีคิวฉีดวัคซีนนะครับ หรือยังไม่ทราบก็พยายามตรวจสอบนะครับ เนื่องจากว่าวัคซีนมีจำนวนน้อย และได้รับการจัดสรรแบบทยอยมา เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องค่อยๆประกาศรายชื่อ แน่นอนพี่น้องประชาชนอาจจะมีความสับสนว่าท่านอยู่คิววันไหนก่อนหน้านี้ และได้รับการฉีดวันไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ติดตามสถานการณ์การแถลงข่าวและตรวจสอบรายชื่ออย่างใกล้ชิดนะครับ ท่านก็จะทราบและได้ไปรับวัคซีน ถ้าเราสามารถได้รับวัคซีนอย่างเต็มที่ในเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะทำให้ระดับภูมิคุ้มกันของประชาชนในจังหวัดตรังจะขึ้นได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราจะได้รับการจัดสรรวัคซีน จะทำให้เรามีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดนะครับ ขอพี่น้องประชาชนได้เตรียมตัวสำหรับการไปรับวัคซีนด้วยนะครับ ถ้าไม่มีประเด็นแถลงข่าวเพิ่มเติมนะครับ พรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมนะครับ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีสำหรับการแถลงข่าวของศบคจังหวัดตรังนะครับ วันนี้ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกศบคจังหวัดตรังขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ